จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งผ่าน ไลน์ แอส ไอ horomaster
สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรระกานะครับ ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมครับ คนที่เกิดนักษัตรนี้นะฮะต้องพึงระวังไว้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ในช่วงเดือนนี้เรื่องของสุขภาพร่างกายครับ คุณมีเกณฑ์ครับในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะใครที่มีโรคเก่ามีสิทธิ์ที่จะกำเริบ ใครที่ยังไม่มีโรคนะฮะก็ต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการมีโรคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ็บถ้าป่วยอะไรก็ตามทีนะฮะรีบหาคุณหมอนะกินอยู่กินยาซะนะฮะผมจะเป็นการดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่นะฮะไม่ดูแลตัวเองนะครับ คุณก็มีเหตุนะครับที่จะมีปัญหากระทบกระเทือนต่อเรื่องอื่นๆได้นะครับ ผมเช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานเป็นต้นครับ และถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับสภาวะของการงานนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ ใครทำงานออฟฟิศก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อาจจะมีสะบักจมนั่งนานไปหน่อยนะฮะ แต่สมมติว่าถ้าคุณนั้นอาจารย์ ผมขับไลน์แมนขับนะฮะ ขับเรื่องเกี่ยวกับรถส่งของนะต่างจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรอุบัติภัยอุบัติเหตุได้นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงในช่วงปัจจุบันนี้ครับแต่ถามว่าถ้าคุณตัดเรื่องนี้ทิ้งไปนะครับและคุณดูแลตัวเองนะฮะผลในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรการทำมาหากินของคุณนั้นก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับผมตามนี้ครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ครับช่วงนี้ครับคุณไม่ค่อยได้ใช้เงินกับตัวเองสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าคุณมีเหตุนะฮะที่จะใช้เงินใช้ทองนะครับไปกับคนรอบข้างนะฮะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่มีปัญหาอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณเป็นคนที่นะฮะ ต้องดูแลนะเกื้อกูลคนรอบข้างพอสมควรในช่วงปัจจุบันนี้ครับในเรื่องของความรักครับคู่ครองนะฮะอาจจะมีเรื่องจุกจิกกันบ้างครับถ้าสมมุติว่าใครก็ตามทีที่ไม่ใช่เนื้อคู่กันแล้วหรือใครก็ตามทีนะฮะที่ทะเลาะเบาะแว้งในช่วงก่อนหน้านะฮะก่อนหน้านี้นะครับก็มีเหตุที่จะ เลิกลากันไปห่างเหินกันไปทะเลาะจุกจิกไปมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ให้อยากเป็นแบบนี้นะฮะยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ก็คงจะต้องถอยคนละก้าวนะครับผมชีวิตคู่ของคุณถึงจะผ่านพ้นไปได้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นนะฮะไม่ผ่านตรงจุดนี้ไม่ไม่แบบยอมซึ่งกันและกันนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ก็อาจที่จะมีปัญหาอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ